9 สเต็ปรักษาแผลใจ ต้องทำยังไงเมื่อคนที่รักจากไปแบบไม่มีวันกลับ สเต็ปที่ 1 ตั้งสติให้มั่น แม้มันจะหนักหนาสาหัส ก็ต้องใช้เวลาเปิดใจยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นให้ได้ สเต็ปที่ 2 ร้องไห้ออกมา อย่าเก็บไว้ แน่นอกต้องยกออก สเต็ปที่ 3 สนทนา ระบายความรู้สึกกับเพื่อนหรือคนที่ไว้ใจ แต่อย่าไปคุยกับคนหลายใจก็พอ สเต็ปที่ 4 สังเกตผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสุขภาพกายและจิตของตนเอง สเต็ปที่ 5 ลดความรู้สึกผิด คิดโทษตนเอง ถ้าหากแก้ที่ตัวเองไม่ได้ ให้ลองปรึกษากับคนใกล้ชิด สเต็ปที่ 6 ดูแลสุขภาพ พักผ่อน ดูหนังฟังเพลง ออกกำลังกายให้เต็มที่ จะได้ไม่จมไปกับความโศกเศร้า สเต็ปที่ 7 ทำกิจกรรมเพื่อระลึกถึงคนที่จากไป เปลี่ยนความโศกเศร้าเสียใจให้กลายเป็นความทรงจำดีๆ สเต็ปที่ 8 พูดคุยแบ่งปันเรื่องราว ให้กำลังใจกับคนอื่นๆ ที่เจอปัญหาเดียวกัน อาจจะได้ข้อคิดดีๆ ออกมาจากการสนทนานั้นก็เป็นได้ และถ้าทำทั้งหมดที่ว่ามาแล้ว อาการยังไม่ดีขึ้น ความโศกเศร้ายังหนักหนาสาหัส จนมีปัญหากับสุขภาพหรือวิถีชีวิตประจำวัน ก็ต้องลองหันมาพึ่งตัวช่วยสุดท้ายอย่าง สเต็ปที่ 9 ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต ที่พร้อมจะให้คำแนะนำและรับฟังทุกปัญหา เพื่อหาทางแก้ไขไปพร้อมกับคุณ หรือสามารถโทรติดต่อ 1323 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย